สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำรถยนต์ในกลุ่ม BHV Honda HR-V e:HEV รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมในตลาดมาก ๆ เพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้นอกจากจะมีความประหยัดแล้วนะครับ ยังเต็มไปด้วยระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่ Honda เรียกว่า Honda Sensing นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันที่ประหยัดมาก ๆ ครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับนอกจากที่เราได้เคยไปรีวิวมาแล้วนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้ขับแล้ว feeling การขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่ารอบนี้เรานำรถยนต์รุ่นนี้ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเหมือนกันเป็นรุ่น RS เหมือนกันนะครับมารีวิวทำการทดสอบสมรรถนะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะรอดูอยู่นะครับว่า Honda HR-V e:HEV รุ่นนี้นะครับจะมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง มีระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารเป็นอย่างไรบ้าง มีระยะเบรกทำได้เท่าไหร่ แล้วก็มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับทุกท่านทราบนะครับ รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจากการใช้งานจริง ๆ ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับ ผมจะรายงานให้กับเพื่อนๆทราบนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร น่าใช้มากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับ Honda HR-V e:HEV รุ่นใหม่ทำตลาดด้วยกัน 3 รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับก็คือรุ่น E ตั้งราคาเอาไว้ 979,000 บาทครับ และก็รุ่นถัดขึ้นไปหรือว่ารุ่นรองท็อปก็คือรุ่น EL ตั้งราคาเอาไว้ 1,079,000 บาท ส่วนคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น RS ซึ่งเราได้เคยทำการรีวิวไปแล้วว่ามีอุปกรณ์หรือว่าเต็มไปด้วยอุปกรณ์ตกแต่งที่มีความสปอร์ต และก็ดูโดดเด่นพิเศษนะครับ ราคาที่ตั้งไว้ในรุ่น RS ก็คือ 1,179,000 บาทครับ HR-V แต่ละรุ่นนะครับก็จะมีลีลาการตกแต่งที่ดูแตกต่างกันไป โดยเฉพาะรุ่น RS คันนี้ก็จะมีความพรีเมียมหรูหราและก็สปอร์ตมากๆครับนี่ครับหน้ากระจังก็จะมีมิติที่มีความหรูหราโดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ RS ตกแต่งเข้ามานะครับก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่น RS ชัดเจน รวมถึงด้านล่างนะครับนี่ครับ ก็จะมีเส้นสีแดงนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ลักษณะคล้ายๆกับรูปคลื่นนะครับซึ่ง Honda เรียกว่าสัญลักษณ์ Amp Up ตรงนี้ก็จะตกแต่งเข้ามาในรุ่น RS หรือว่ารุ่นท็อปสุดครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับรุ่น RS ก็คือได้รับการตกแต่งนะครับบริเวณสเกิร์ตรอบคันนะครับได้แก่สเกิร์ตกันชนด้านหน้า สเกิร์ตกันชนด้านหลัง สเกิร์ตด้านข้าง รวมถึงหลังคาด้านบนนะครับก็จะเป็นหลังคากระจกทั้งหมดนะครับเรียกว่าเป็นการตกแต่งเข้ามาหรือว่ารายละเอียดการตกแต่งก็จะดูแตกต่าง เรียกว่าหลังคากระจกตรงนี้ก็จะดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ Honda HR-V e:HEV ทั้ง 3 รุ่นย่อย แม้ว่าจะมีลีลาการตกแต่งหรือว่าอุปกรณ์การตกแต่งที่ดูแตกต่างกันไป แต่ว่ารายละเอียดของหัวใจหลักๆนะครับก็คือขุมพลังไฮบริดหรือว่าขุมพลัง eHEV นั่นเองครับซึ่งเป็นขุมพลังที่ถูกติดตั้งเอาไว้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น E รุ่น EL รุ่น RS ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าไฮบริด iMMD หรือว่า Full Hybrid ทั้งหมดครับส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่นนี่ครับ Honda Sensing หรือว่าระบบความปลอดภัยชั้นสูงของ Honda ก็ยังได้รับการติดตั้งมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น E รุ่น EL แล้วก็รุ่น RS เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยขุมพลังเครื่องยนต์นะครับก็จะเหมือนกันทั้งหมดทั้ง 3 รุ่นย่อยครับ มาถึงในช่วงของการทดสอบ Honda HR-V e:hev รุ่นนี้นะครับ มาดูกันว่าสมรรถนะของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ หรือว่า Honda HR-V e:hev ในรุ่นท็อปสุดในรุ่น RS จะตอบสนองการทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ทั้งในเรื่องของอัตราเร่งระยะเบรกนะครับ แล้วก็ในช่วงเร่งแซงต่างๆ รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองจากการขับใช้งานจริงครั้งนี้นะครับ เราจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆทราบด้วยนะครับ ว่าอัตราสิ้นเปลืองทำได้เท่าไหร่ครับ ผมตั้งความเร็วเอาไว้นะครับอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ารถคันข้างหน้าวิ่งอยู่ 91 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็เราได้ทำการรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าเอาไว้นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ขีดเดียวครับ ก็ถือว่าใกล้ที่สุดได้ระยะประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราปรับออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเราปรับออกมาในระยะที่ไกลที่สุดนะครับ หรือว่าประมาณ 3 ขีดนะครับ ระยะก็จะถอยร่นออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปรับเหลือ 2 ขีดนะครับ นี่ตอนนี้เราปรับมา 1 ขีดแล้วก็ พยายามขับรถตามกันข้างหน้าอยู่ครับ ระบบก็จะเตือนขึ้นมาบ้างทันทีที่เราเบี่ยงนะครับ ออกนอกเส้นจราจรหรือว่าออกนอกช่องจราจรเดิมที่เราวิ่งอยู่นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากระบบจะคอยเตือนนะครับ ก็จะมีการดึงกลับของพวงมาลัยนะครับ เพื่อจะให้รถของเรานะครับ กลับเข้าอยู่ในเลนที่เราวิ่งเอาไว้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่ทำงานได้อย่างแม่นยำครับ เดี๋ยวผมจะลองโล้นะครับ ทับเส้นไข่ปลาตรงกลางดูนะครับ ว่าระบบจะเตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยกลับมาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ระบบจะทำการเตือนเป็นไฟนะครับ พร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับมาในช่องทางที่เราวิ่งอยู่ครับ ในช่วงที่เราเผลอหรือว่าในช่วงที่เราขาดสมาธินะครับ ระบบก็จะทำการเตือนเป็นเสียงพร้อมกับดึงรถกลับเข้ามาในเลนของเราโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะทำงานได้อย่างดีเช่นกัน แล้วก็เราได้ลองแล้วนะครับว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันใน Honda HR-V รุ่นใหม่นะครับ หรือว่ารุ่น eHEV ก็จะทำการแปรผันนะครับ ตามรถคันข้างหน้าได้นะครับ ตั้งแต่ที่ความเร็วต่ำนะครับ ตั้งแต่รถออกตัวเลยครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่รถหยุดนิ่งนะครับ ระบบก็จะทำการหยุดนิ่งตามรถคันข้างหน้านะครับ ระบบเมื่อ detect หรือว่าตรวจจับว่ารถคันข้างหน้าหยุดนิ่ง รถของเราก็จะหยุดนิ่งตาม พร้อมกับสัญญาณเตือนเอาไว้นะครับ ว่ารถของเราหยุดนิ่งอยู่ ทันทีที่รถคันข้างหน้าออกตัวไปนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาเช่นกันนะครับ เป็นสัญญาณเตือนให้เรานะครับ แตะคันเร่งนิดเดียวนะครับ เพื่อจะทำการแปรผันตามรถคันข้างหน้าต่อไปครับ นี่ครับ ผมลองให้ระบบตรวจจับนะครับ แล้วก็ทำการแปรผันตามรถคันข้างหน้าดูนะครับ ว่าจะทำงานได้ดีแล้วก็แม่นยำมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับ ทันทีที่รถคันข้างหน้าเริ่มชะลอตัวนะครับ รถของเราก็เริ่มชะลอตัวลงตามเช่นกันครับ ลองทดสอบดูนะครับว่ารถคันข้างหน้านะครับ ทันทีที่ระบบตรวจพบตรวจเช็คนะครับ รถของเราจะเบรกแล้วก็หยุดเองโดยอัตโนมัติหรือเปล่าครับนี่ครับ ลองดูนะครับนี่ครับ รถของเราจะค่อยๆชะลอเบาเบรกเองโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเมื่อรถคันข้างหน้าออกตัวไปหรือว่าขยับออกตัวไปนะครับ จะมีอะไรเตือนขึ้นมาแจ้งเราหรือเปล่าครับนี่ครับ ไฟเขียวแล้วครับ เป็นเสียงนะครับ แล้วก็ไฟกระพริบขึ้นมานะครับ เป็นเสียงเตือนให้เรานะครับ แตะคันเร่งแล้วก็ทันทีที่เราแตะคันเร่งนะครับ ระบบก็จะทำงานหรือว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติก็จะทำงานแปรผันต่อเนื่องทันทีเช่นกันครับ มาดูกันว่าอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวช่วงเร่งแซงแล้วก็ช่วงเร่งทางยาวนะครับ ตัวเลขของรถยนต์รุ่นนี้จะมีประสิทธิภาพการขับขี่ได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ ไปกันเลยครับ โอ้ออกตัวได้ร้อนแรงมากๆครับ ตอบสนองได้ดีจริงๆครับ เร็วและแรงมากๆครับ ผลทดสอบสมรรถนะของ Honda HR-V e:hev ในรุ่น RS นะครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 4.3 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 9.9 วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตร วัดได้ 17.1 วินาทีที่ความเร็ว 130.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วัดประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 5.6 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 7.6 วินาทีครับ ประสิทธิภาพในช่วงเร่งทางยาว 0 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 30.9 วินาที และ 0 ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรวัดได้ 31.7 วินาทีที่ความเร็ว 161.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนความเร็วปลายของ Honda HR-V e:hev ในรุ่น RS ที่เราวัดได้นะครับ ความเร็วปลายก็จะอยู่ที่ 180.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราสิ้นเปลืองเราทำการทดสอบทั้งนอกเมืองแล้วก็ในเมืองนะครับ ทริปนี้เราเดินทางไปที่เขาใหญ่แล้วก็ขับใช้งานในกรุงเทพมหานครนะครับ ดูอัตราสิ้นเปลืองโดยรวมที่ทำได้ผ่านมาตรวัดเรือนไมล์ Honda HR-V e:hev รุ่นนี้นะครับทำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่สภาพของจราจรเช่นกันครับ ด้านผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกในเมืองหรือว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 14.5 เมตรที่ 1.0G ครับ และระยะหยุดนอกเมืองหรือว่าเบรกนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกัน วัดได้ 42.1 เมตรที่ 0.9G ครับ วัดระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร ผมเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับทดสอบทุกครั้งนะครับ เรากำหนดขึ้นมาเหมือนกับการขับรถใช้งานจริงทุกอย่าง ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 63 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 65 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 68 เดซิเบล A ครับ สรุปตัวเลขจากผลทดสอบที่ออกมาเราเห็นอะไรบ้างสำหรับ Honda HR-V e:hev ในรุ่น RS หรือว่ารุ่นท็อปสุดคันนี้ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งออกตัว ช่วงเร่งแซง แล้วก็เร่งทางยาวนะครับ Honda HR-V รุ่นนี้หรือว่าเทคโนโลยี e:hev ทำได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งออกตัวนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 9.9 วินาที หรือว่าต่ำกว่า 10 วินาทีนะครับ ถือว่าเร็วมากๆครับสำหรับอัตราเร่งในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ส่วนความเร็วปลายก็เช่นกันนะครับ สามารถทำได้ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรียกว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ทั้งช่วงการใช้งานและก็ช่วงที่เราต้องการความเร็วสูง รวมไปถึงนะครับในเรื่องของการเร่งแซงต่างๆ ตัวเลขที่ออกมาหรือว่าผลทดสอบที่ออกมานะครับทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ด้านอัตราสิ้นเปลืองก็เช่นกัน นอกจากรถคันนี้เป็นรถที่ตอบสนองการขับขี่ที่ดี ตอบสนองอัตราเร่งที่ดีแล้ว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยังทำได้นะครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับทำได้ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีการตอบสนองที่ดี แล้วก็ประหยัดมากๆนะครับ ก็ต้องยอมรับถึงเทคโนโลยีของ Honda HR-V ยุคนี้นะครับ ที่เรียกว่า eHEV เป็นรถที่มีการตอบสนองการขับขี่ที่ดี รวมไปถึงยังให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดมากๆด้วยครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพเบรกที่ออกมานะครับ ตัวเลขที่ออกมาทำได้ดีมากๆครับ หรือว่าเป็นระยะหยุดที่ไว้ใจได้มั่นใจได้มากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะหยุดในเมืองแล้วก็ระยะหยุดนอกเมืองครับ เมื่อมาดูหัวข้อเสียงรบกวนภายในสารของ Honda HR-V e:hev รุ่นนี้นะครับ เสียงรบกวนก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย ถือว่าตัวเลขที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในช่วงความเร็วต่ำแล้วก็ช่วงความเร็วสูงนะครับ เสียงรบกวนก็จะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยทั้งหมดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า Honda HR-V e:hev รุ่นนี้ เมื่อดูจากผลทดสอบที่ออกมา เมื่อดูจากการใช้งาน 7 วันเต็มๆของผมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความน่าใช้มากๆ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ออกมาเทียบกับคู่แข่งในตลาดก็พบว่า Honda HR-V e:hev ในรุ่น RS รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีระดับหรือว่ามีประสิทธิภาพยืนอยู่หัวแถวนะครับ เทียบกับผลทดสอบที่ออกมาหรือว่าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มนะครับที่เคยทำทดสอบได้นะครับ ถือว่า hrv ไม่ได้เป็นรองใครในตลาดเลยครับ
ส่วนอื่นๆในรถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตแบบ 3 ก้านนะครับ ตกแต่งสีดำมันในสไตล์ gloss black เข้ามาดูสปอร์ตมากๆ แล้วก็เป็นพวงมาลัยที่ติดตั้งระบบ multifunction เข้ามาครบครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาก็จะเป็นชุดควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รักษาความเร็วอัตโนมัติที่เรียกว่า Honda Sensing นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณพวงมาลัยนะครับก็จะมีแป้น Paddle Shift ติดตั้งมาด้วย แต่ว่าแป้นตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ หรือว่ารุ่น eHEV แป้นตรงนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนกลายเป็น Her Mode หรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นระบบหน่วงการชาร์จกลับของ Honda นั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเพิ่มแรงหน่วงการชาร์จกลับได้ถึง 4 step หรือว่า 4 ระดับด้วยกันครับ สิ่งที่อยากจะพูดอีกอย่างก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า ESP ของ Honda นะครับ ที่ติดตั้งมาในรถยนต์รุ่นนี้ ในรุ่นท็อปสุด RS คันนี้ก็จะเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ติดตั้งระบบที่เรียกว่าแปรผันตามความเร็วได้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่มีความทันสมัย แล้วก็เมื่อใครได้ลองทดสอบดูนะครับ จะเห็นได้ว่าที่ความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักเบา แต่ว่าที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ ก็จะทำการแปรผันแล้วก็เพิ่มแรงหน่วงทำให้พวงมาลัยมีน้ำหนักมากขึ้นครับ ส่วนในรุ่น EL แล้วก็รุ่น E นะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ติดตั้งระบบแปรผันตามความเร็วของรถเข้ามานั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับรุ่น RS รุ่น EL แล้วก็รุ่น E ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถใหม่ๆ ที่ทันสมัยยุคนี้นะครับนี่ครับ Wireless Charger ติดตั้งมาด้วย สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ด้านระบบขับขี่นะครับ ชุดขับเคลื่อนต่างๆนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการพัฒนาจาก Honda โดยตรง ซึ่งมีการพัฒนาทำให้การตัดต่อกำลังดูต่อเนื่อง ดูไหลลื่นนะครับ แล้วก็ดูsmooth มากๆครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะให้มาครบนะครับ ทั้ง Econ Mode นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันของรถยนต์ Honda อยู่แล้ว รวมไปถึง Normal Mode นะครับ แล้วก็ Sport Mode เรียกว่าโหมดการขับขี่ในรถยนต์รุ่นนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันครับ Hill Descent Control นะครับ ระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันก็จะติดตั้งมาด้วย รวมทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ รถยนต์รุ่นนี้ติดตั้งมาครบครับ นอกจากนี้นะครับที่สะดวกสบายเลยจริงๆ แล้วก็ดูเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ ก็คือเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ถ้าเทียบกับรถยนต์ในระดับเดียวกันนะครับ ถือว่า Honda HR-V e:HEV ก็จะให้ฟังก์ชันฟีเจอร์พวกนี้มาอย่างครบครันครับ ที่อยากจะเสริมหรือว่าอยากจะพูดถึงอีกอย่างก็คือ หลังคาพาโนรามาของ Honda HR-V e:HEV ในรุ่นท็อปสุดหรือว่าในรุ่น RS นะครับ เป็นหลังคากระจกทั้งหมดเป็นหลังคาแบบ 2 ตอนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฉากกั้นฉากปิดก็จริง แต่ว่าหลายท่านบ่นว่ามันยังร้อนอยู่ ซึ่งเรานะครับ หรือว่าผมได้เคยทำการทดสอบดูแล้วนะครับ ก็จะมีความร้อนแผ่มาบ้าง แม้ว่าทาง Honda จะบอกว่ากระจกพวกนี้เป็นกระจก Low E นะครับ กระจก Low E ก็จะเป็นกระจกที่ ถ้าดูแล้วหรือว่าดูในรายละเอียดแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระจกที่ผสมสารช่วยลดความร้อนนะครับ ในการแผ่ลงมาจากแสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์นั่นเองครับ เมื่อก่อนนะครับ เทคโนโลยีของกระจก Low E ก็จะเป็นการเคลือบผิวหรือว่าเคลือบฟิล์มเข้ามา แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของกระจก Low E ก็จะเป็นการใช้สารนะครับผสมลงไปในเนื้อกระจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะช่วยลดความร้อนได้มากยิ่งขึ้นครับ แต่ว่าเมื่อมาใช้งานในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยนะครับ กระจก Low E ตรงนี้ หรือว่าฉากกั้นต่างๆนะครับ อาจจะสู้ความร้อนหรือว่าแสงที่แผ่ลงมาบริเวณกระจกเต็มๆไม่ได้ เมื่อเราจอดรถหรือว่าใช้งานท่ามกลางแสงแดดนั่นเองคร ตรงนี้นะครับก็ควรจะไปติดฟิล์มเพิ่มเติมได้นะครับ หลายท่านยังไม่มั่นใจว่ามันติดได้หรือเปล่า แต่ว่าบอกได้เลยนะครับว่ากระจกโลอีใช้ในรถยนต์ยุโรปมาหลายรุ่น หลายยี่ห้อแล้วก็ใช้มานานแล้วนะครับ ถ้าใครหรือว่าช่างฟิล์มกรองแสงที่ดีๆ หรือว่า ไปติดฟิล์มกรองแสงกับร้านที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งจะช่วยลดความร้อนที่แผ่เข้ามาเมื่อเราจอดนิ่ง หรือว่าเมื่อเราใช้งานตอนกลางวัน หรือว่าตอนแสงแดดนั่นเองครับ ส่วนเรื่อง feeling การขับขี่ต่างๆ ที่ผมได้ทำการทดสอบมานะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตั้งแต่ขับครั้งแรกมาจนถึงตอนนี้นะครับ รถก็ยังเป็นรถที่ขับดี การบังคับควบคุมโดดเด่นมากๆครับ แล้วก็ช่วงล่างเน้นในสไตล์นุ่มหนึบครับ ขับสบายแล้วก็มีความคล่องตัวมากๆ จะเห็นได้ว่าในโค้งต่างๆ รถคันนี้นะครับ สามารถบังคับควบคุมเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ แล้วก็อาการโยนตัวของรถน้อยมากครับ เรียกว่าให้ความนุ่มหนึบสะดวกสบาย แล้วก็มีความมั่นใจในขณะบังคับควบคุมได้อย่างดีครับ รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เราได้ทำการทดสอบมาในทริปนี้นะครับ ทั้งการขับในเมืองขับนอกเมือง การขับทดสอบดูนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงผ่านมาตรวัดเรือนไมล์ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรโดยตลอดครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีความประหยัดมากๆครับ ผมลองไปนั่งบริเวณที่นั่งแถว 2 ดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าที่นั่งแถว 2 ก็ได้ลองนั่งมาแล้ว เป็นที่นั่งแถว 2 ที่กว้างมากๆ แล้วก็เบาะนั่งของ Honda ก็จะมีชื่อหรือว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสไตล์ของ Honda อยู่แล้วที่ออกแบบเบาะนั่งให้สามารถปรับได้หลากหลาย ปรับได้ถึง 3 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tall Mode Long Mode นะครับ แล้วก็ Utility Mode นะครับ ก็จะปรับได้หลากหลาย สามารถเก็บนะครับสัมภาระขนสัมภาระหรือว่าสามารถปรับเพื่อจะใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่ครับ นอกจากนี้ประตูด้านหลังนะครับบริเวณทางเข้าตรงนี้ตำหนินิดนึงนะครับ เพราะว่าผมลองนั่งดูแล้วหรือว่าลองมุดตัวเข้าไปมีครั้งหนึ่งที่ศีรษะผมโขกกับขอบประตูอยู่นะครับ ก็เมื่อลองเข้าออกดูแล้วก็พบว่าที่นั่งบริเวณด้านหลังนะครับ อาจจะต้องก้มหัวก้มคอลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะเข้ามานั่งนั่นเองครับ ส่วนอื่นๆก็ให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองศีรษะ 3 ตำแหน่งปรับระดับสูงต่ำได้ ISOFIX ล็อกเบาะเด็กนะครับ ให้มาถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันครับ ก็เรียกว่าครบเครื่องครับสำหรับรถครอบครัวยุคนี้ครับ หรือว่าครอบครัวใหม่ๆที่มีเด็กเล็กนะครับ ติดตั้งระบบหรือว่าติดตั้งชุดล็อกเบาะเด็กมาอย่างครบครันครับ ถ้าถามผมว่าผมไม่ชอบอะไรในรถคันนี้บ้างนะครับ จุดแรกที่ผมไม่ชอบเลยก็คือในเรื่องของกล้องมองหลังหรือว่ากล้องแสดงภาพขณะถอยหลังนะครับ เป็นเส้นระยะที่ติดตั้งเข้ามา แต่ว่าไม่สามารถหมุนหรือว่าหักเลี้ยวตามตำแหน่งของพวงมาลัยเรานั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะทำให้มูลค่าของเครื่องเสียงหรือว่าทำให้ฟังก์ชันฟีเจอร์มันดูไม่ได้แพงตามนั่นเองครับนะครับ ถ้ามีโอกาสปรับตั้งหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งกล้องมาได้นะครับ ที่จะ มีเส้นที่สามารถปรับตามการเลี้ยวหรือว่าหักหมุนของพวงมาลัยก็จะทำให้มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวมากขึ้นครับ ส่วน blind spot ก็เช่นกันนะครับ บางท่านก็ชอบเพราะว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อรถแซงขึ้นมาจากซ้ายหรือขวา ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาบริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับคันนี้ยังไม่มีให้มาเพียง Honda Lane Watch เท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับ ภาพที่แสดงขึ้นมาใน Honda Lane Watch ถ้าเป็นกลางวันนะครับ ก็จะเห็นภาพชัดเจนอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นภาพตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพที่แสดงขึ้นมาผ่านหน้าจอก็จะมีรายละเอียดค่อนข้าง ไม่สูงนะครับ หรือว่ารายละเอียดความชัดเจนไม่ได้มากนั่นเองครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Honda HR-V e:HEV รุ่นนี้นะครับ คันนี้เป็นรุ่น RS ตั้งราคาไว้ 1,179,000 บาท ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดตกแต่งในสไตล์สปอร์ตรอบคันมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับหรือว่ารุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือว่ารุ่น EL นะครับอุปกรณ์ที่ตกแต่งเข้ามาก็เห็นได้ชัดว่ามีความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีความพรีเมียมกว่าในรุ่น E แล้วก็รุ่น EL ส่วนการตกแต่งนั้นแตกต่างกันไปรวมทั้งฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันนะครับรุ่นนี้รุ่นท็อปสุดก็จะให้มาอย่างครบเครื่องครบครันมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้รีวิว ผลทดสอบแล้วก็ทำการทดสอบให้กับผู้บริโภคแล้วก็เพื่อนๆในช่องของ CarInner ได้ดูนะครับว่า Honda HR-V รุ่นนี้นะครับมีสมรรถนะเป็นอย่างไรบ้าง ขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง ผมก็ได้รีวิวรายละเอียดรวมถึงในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ต้องบอกได้เลยนะครับว่ายุคนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลก แล้วก็ราคาน้ำมันในบ้านเราปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้รถที่มีความประหยัดน้ำมันรถที่น่าใช้นะครับก็จะเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจในตลาดครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ